ถ้าเน้นวิวสวยติดแกรมมาเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดชอบความแซ่บอาจจะยังนะคะ อย่าเพิ่งดราม่านะคะ ฟังก่อน คลิปนี้ไอจะรีวิวสุดขอบฟ้าคาเฟ่แบบจริงใจให้ฟัง เริ่มเลย ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่เห็นมุมแลนด์มาร์กใน TikTok แล้วปักพิกัดทันที เที่ยวน่านรอบนี้ต้องมา คาเฟ่นี้ตั้งอยู่บนดอยกิ่วม่วงอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านนะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่เห็นหน้าร้านคะแนนการตกแต่งเนี่ยเต็ม 10 ไปเลย ชวนให้อยากเข้าคาเฟ่สุดๆ ด้านในเขามีโซนถ่ายรูปเยอะมากๆ หลายสไตล์เลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นโซนสวน โซนติดแกรม มีพื้นที่ให้ลูกค้านั่งรับประทานอาหารเยอะมากๆ ทุกมุมเราสามารถมองเห็นวิวยอดดอยภูคาได้ เราเลือกนั่งตรงศาลาไม้นะคะ นั่งตรงนี้เนี่ยยืดแข้งยืดขาเอนหลัง สบายดี ขี่รถมอเตอร์ไซค์เที่ยวมันก็เมื่อยอะเนาะ ด้านล่างของคาเฟ่ก็จะมีมุมถ่ายรูปด้วยนะคะ จะบอกว่านี่แหละคือมุมแลนด์มาร์คที่ทำให้ไอซ์ตัดสินใจมาที่นี่เลย คือมุมนี้อะถ้ามาช่วงเดือนกันยา น่าจะสวยน่าดู เขาเนี่ยจะเขียวขจีเลยแหละ ในส่วนของอาหารให้ทุกคนดูเองเลยนะคะว่าราคาเป็นยังไง แต่ในส่วนของรสชาติอาหารเนี่ยไอซ์ต้องขออนุญาตค่ะ คืองี้จากที่ไอซ์ไล่ชิมทุกจานที่สั่งมาแล้วเนี่ย ส่วนตัวไอซ์มีความรู้สึกว่าร้านเขาจะทำรสชาติอาหารให้ไปในทางอ่อนๆ กลางๆ รสชาติไม่โดดไม่รสจัดเกินไป ส่วนตัวเราเป็นคนกินรสแซ่บรสจัดจ้าน วันนั้นสั่งยำปลาร้ารสชาติอาจจะเบาสำหรับเราไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบปลาร้าไม่แรง ชอบรสไม่จัดจ้าน ไอว่าน่าจะกินง่ายเลย ไอให้สปาเกตตี้อร่อยสุดบนโต๊ะเนี้ย ยังไงไอก็อยากให้ทุกคนลองมาชิมด้วยตัวเองนะคะ ลิ้นของคนเราความชอบของคนเราไม่เหมือนกันจริงไหมล่ะ